อ่ะเดี๋ยวพอแม่ทุกคน ค่ะเอิญวันนี้มาร่วมงาน EVEANDBOY สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกคนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวอีกเดี๋ยวแม่ก็เดี๋ยวอีก
ค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะคะ
เออสองสามมาเอิญค่ะวันนี้มาร่วมงาน
ค่ะ
EVEANDBOY เป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึกขอบคุณค่ะเพราะหนูไม่ได้ออกงานนานมากแล้วก็ทาง EVEANDBOY เขาก็เหมือน เห็นแล้วก็ให้โอกาสหนูมาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาร่วมแสดงความยินดีค่ะกับทุกๆคนเลยค่ะที่ได้มีโอกาสรับรางวัล Selling Award ในปีนี้ค่ะก็ยินดีด้วยนะคะ
ได้รับงาน ตัว best selling เนอะขายดี
ใช่ค่ะ
เคยคิดมั้ยไหมว่าวันหนึ่งอยากจะทำธุรกิจอะไรสักตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่แบบมาวางขายได้อะไรอย่างเงี้ย
คิดนะคะแต่ว่า ยังอยู่แบบว่าในกระบวนการค่ะคือหนูมีคิดว่าคือตอนนี้เรียนจบแล้วใช่ไหมคะก็คิดว่าก็อยากจะทำธุรกิจอย่างอื่นด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็กำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะเป็นอะไรดีหรือว่าเราจะไปทางของกินหรือว่าจะเป็นทางเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังดูอยู่
อ่าฮะ อ่า แต่จริงๆเราเกิดมาในพื้นฐานครอบครัวที่เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วทำครอบครัวทำธุรกิจอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้ป๊าป๊า คือไม่ได้เป็นนักธุรกิจจ๋าอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเป็น เรียกว่า ชอบค้าขายมากกว่าค่ะใช่ค่ะตอนเด็กชอบเป็นแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออธุรกิจค้าขาย เออ
อาจจะเป็นแคชเชียร์ก็ได้
มีคุยกับที่บ้านบ้างไหมอ่ะเรื่องลองมาลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเครื่องสำอางหรือว่าอาหารอะไรเงี้ย
มีนะคะแต่เหมือนป๊าป๊าเขาอยากให้หนูเรียนรู้เองแล้วก็อยากให้เริ่มเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าก็กำลังค้นหาตัวตนอีกรอบ
ใช่ค่ะ
อีก
หนึ่ง
ค้นหาตัวตนแต่ว่าคิดว่าถ้าทำจริงๆน่าจะเป็น อาจจะเป็น skincare อะไรสักอย่างค่ะที่แบบช่วยให้สำหรับคนหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องดูก่อนเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ เออ อันนั้นคือใน part ที่คิดอยู่ในของการทำธุรกิจ
โหแต่ถ้าเกิดว่าหนูทำออกมาเนี่ยจะต้องฝากทาง EVEANDBOY นะคะเนี่ย
<laughs> แต่ในอีก part หนึ่ง part ของงานแสดงเป็นไงบ้างของศิลปินสำหรับปีนี้ทำเอิญ
part ของการแสดงก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงถ่ายทำบ้างค่ะแล้วก็มีที่กำลังจะ on ค่ะของ Netflix ค่ะก็จะมี Flat Girls เนาะที่ใครที่ยังไม่ได้ดูในโรงนะคะก็สามารถตามมาดูได้นะคะมิถุนายนค่ะวันที่12ค่ะก็จะเข้า Netflix ค่ะแล้วก็ มี Everybody Love Me When I'm Dead ค่ะ ทุกคนรักฉันตอนฉันตายค่ะ ใช่ค่ะก็จะเข้าตุลานี้ค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
ก็งานก็แน่นๆอยู่สำหรับช่วงนี้ที่มีโปรเจกต์อีกเยอะสิแต่ที่กำลังทำอยู่ที่กำลังช่วงทำอยู่
มีอยู่ใน process ค่อนข้างที่จะ เยอะค่ะหมายถึงว่ามีทั้ง ยังบอกไม่ได้ค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะก็ใช่ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ใน part การทำงานของเอิญก็ดูก้าวกระโดดเหมือนกันเนาะมาเร็วเหมือนกันนะ
หรอคะ สาธุ
อา อายุยังน้อยจะแบบว่าเออไปเร็วมากเลย
ก็เนี่ยแหละค่ะก็ เรียนจบแล้วค่ะก็อยากจะทุ่มเทให้งานหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
จบด้านไหนมาคะ
จบดุริยางคศิลป์มหิดลค่ะใช่ค่ะก็เอกละครเพลงค่ะ หนูเพิ่งจบเลยค่ะไปงานรับปริญญาหนูได้นะคะ
อ๋อยังเออการรับปริญญาปีนี้เหรอเออเนยเหรอ
ใช่ค่ะตุลานี้ค่ะ
อ๋อตุลานี้
ถ้าทุกคนสะดวกไปได้นะคะพี่ๆ <chuckles> ครับผม
เออเนี่ยรู้สึกไหมหลายคนมองว่าเราเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยในวงการนักแสดงบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเออได้งานชิ้นใหญ่ๆได้อายุที่ยังน้อยๆอยู่ที่บางคนยังไม่มีโอกาสเท่าเอินเอินเลยอะไรอย่างเงี้ย
โห คือหนูรู้สึกว่าหนูอะต้องขอบคุณ ที่หนูแบบ เออก็ต้องขอบคุณนั่นแหละค่ะที่แบบได้โอกาสมาเยอะมากแบบหลายๆคนเอ็นดูอะไรเงี้ยแบบว่าหลายๆคนเชื่อใจให้หนูได้มีโอกาสเข้าไปทำงานร่วมกับแบบนักแสดงเก่งๆเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่เคยคิดว่า เราพุ่งแรงนะตอนนี้หนูคิดว่า โอกาสมันก็ แต่ละคนจะมีช่วงเวลาของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบตอนนี้อาจจะเป็นช่วงของหนูให้หนูได้ลองแบบพิสูจน์ตัวเองหนูก็ทำเต็มที่ในทุกผลงานเฉยๆไม่ได้คิดว่าเราจะสามารถ มีโอกาสแบบนี้ได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เต็มที่ที่สุดในทุกผลงาน
คนอาจจะมองว่าเออเอิญมีโอกาสเข้ามาแบบง่ายๆแต่จริงๆแล้วมันง่ายไหมสำหรับตัวเอิญเอง
สำหรับเอิญไม่มีอะไรง่ายเลยค่ะคือ มันเหมือนตอนที่หนูได้ดูพี่ๆดาราตอนเด็กๆที่แบบโอ้เขาอยู่บนทีวีทำไมดูแบบไปง่ายจังเลยสวยแล้วก็ง่ายจังเลยแบบว่าได้มีงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับหนูเองที่แบบหนูตอนเนี้ยหนูเข้าใจพี่ๆเขาแล้วว่าแบบแต่ละคนที่เขาพูดว่าไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเลยมันคือความจริงเพราะว่า ตั้งแต่เด็กที่หนูรู้ว่าหนูอยากจะทำในเส้นทางเนี้ยค่ะ เราต้องผ่าน ความแบบพยายามมาเยอะมากความต้องพิสูจน์ตัวเองมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ละเส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันของหนูก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่แบบ คนนอกมองมาอาจจะมองว่า เอ้ยเราทำไมแบบเพิ่งเข้ามาเราได้นู่นได้นี่เลยแต่จริงๆหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีอะไรมากมายที่ผู้ใหญ่ทุกคนเขาก็ช่วยกันคิดหนูเองก็ต้องไฟท์เหมือนกันต้องพิสูจน์ว่าหนูทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงจะ ยอมให้หนูแบบว่าไปศึกษาเรียนรู้กับงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนโกทุกอย่างที่เราวางไว้เราก็ได้ดังนั้นมาตลอดเลยนะ
สาธุค่ะ
หลายมีผู้ใหญ่หลายคนแล้วอันนี้ภาพรวมนะก็จะมองว่าเด็กรุ่นใหม่แบบไม่ทนไม่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับเอิญนะเอิญมองว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมไม่ใช่แค่เอิญนะหมายถึงว่าคนใน gen เอิญหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เด็กรุ่นใหม่ไม่ทนใช่ไหมคะ
เออเหมือนว่ามีความอดทนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูก็ หนู หนูต้องบอกว่าตัวเอง ไม่เหมือนเด็กรุ่นใหม่ขนาดนั้นหรือเปล่าคะ คือ หนูไม่ค่อยเล่นเกม ไม่ค่อยดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเป็นเด็กบ้าพลังอะค่ะแบบตั้งแต่เด็กแล้วคือเราไม่ชอบอยู่นิ่ง เราไม่ชอบที่จะปล่อยเวลาให้มันผ่านไปทุกๆวันหรือว่า เราไม่ชอบการที่เรารับงานมาแล้ว ทำส่งๆทำแบบ หรือว่าจะเป็นงานมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยที่จะแบบ เออแค่เนี้ยแหละพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทุกวันสำหรับหนูมันหนูคิดว่าต้องเรียนรู้ในทุกๆวันต้องทำให้ดีขึ้นในทุกๆวันไม่มีคำว่าพอแล้วแค่นี้แหละไม่มี
เหมือนเราทุ่มทั้งตัวในทุกงานที่เราทำเลยเหรอ
อะไรนะคะ
เราทุ่มทั้งตัวในทุกงานที่เราทำเลย
ใช่ค่ะ สมมติว่าหนูเป็นลูกค้า เขามาซื้อเราใช่ไหมคะ เราเป็น product อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอยากให้เราทุ่มเทกับงานของเขาถูกไหมคะเหมือนป๊าป๊าจะสอนให้หนูแบบคิดถึงใจเขาใจเราอะค่ะ ใจคนที่จ้างงานกับเราเองที่มาทำงานให้เขาอย่างเงี้ยเราก็ต้อง give ทุกอย่างของเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นสิ่งที่พ่อสอนมาด้วยว่าให้เราแบบทำให้ดีอีกดีอีกไม่ใช่แบบพอแค่นี้ได้แค่นี้พอแค่นี้
คือป๊าป๊าไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย ไม่เคยกดดัน ไม่เคยบอกว่าเออจะต้องเรียนหนังสือได้ที่หนึ่งหรือว่าเออจะต้องสอบได้คะแนนเต็มอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมีแต่บอกว่าเอาแค่ผ่านก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับตัวเอิญ ไม่รู้สิคะมันเป็นเองค่ะที่แบบเอ้ยหนูอยากทำให้มันดี
มันเกิดในตัวเอง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าพอทำไม่ได้แล้วเราจะนอยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา ตัวหนูหนูรู้สึกว่า ต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไม่ได้ก็เอาใหม่ ทำ วันนี้ทำไม่ได้ แต่พรุ่งเนี้ยต้องทำได้เหอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหนูไม่ทำแล้วหนูปล่อยไปเลย หนูก็จะรู้สึกมาเสียดายทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูรู้สึกว่าความเสียดายนั้นมันมากกว่าการที่แบบ เราไม่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นึกออกไหมคะ
ยุงตอมแล้วลูก <laughs>
หนูสระผมแล้วนะคะวันนี้
มันมีไหมคนที่เขามามองเราแบบนั้นเหมือนกันที่เหมารวมว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ มีไหมมีมาได้ยินหรือว่าอยากจะลบคำอะไรแบบนี้ไหม
เอ่ อ คือหนูพูดได้ไหมเนี่ย <laughs> คือ เขาจะไม่ได้พูดว่าเอิญดูเป็นเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่เขาจะบอกว่า เออเราเหมือนแบบ feel แบบเด็กเส้นเนาะเด็กแบบ ได้โอกาสง่ายๆเป็นลูกรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันคือถ้าเห็นข้างในอะค่ะ มันไม่ได้ง่ายเลย กว่าเอิญจะได้เล่นละครเวที
เออ
กว่าเอิญจะได้เล่นหนังมันไม่ใช่ว่า หนูอยู่ช่องวันแล้วพอ พี่ผู้ใหญ่เอ็นดูใช่ไหมคะเป็นนางเอกช่องแล้วจะได้โอกาสง่ายๆมันไม่ใช่
แล้ว
เราก็ต้อง prove ตัวเองมากๆเหมือนกันหนูต้อง audition เยอะมากเหมือนกันค่ะใช่มันไม่เคยง่ายเลยสำหรับหนู
เราก็ต้องพิสูจน์ความสามารถของตัวเองเหมือนกันใช่ไหมเออ
อ๋อพอได้ยินแบบนั้นใช่ไหมคะ สำหรับเอินเอินรู้สึกว่าไม่เลยค่ะไม่เคยรู้สึกว่านอยหรือว่าอะไรกับคำพูดนั้นอะตอนเด็กเราอาจจะเคยเป็น
เออ
เพราะว่าตั้งแต่ The Star ใช่ไหมคะ
เออใช่
คือเราก็ต้องยอมรับในคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่เขาอาจจะพูดว่า เออตรงเนี้ยเรายังไม่เก่งพอเราก็ต้องยอมรับแล้วเอาตรงนั้นไปปรับปรุงไม่ใช่ว่ามานั่งนอยเพราะถ้านั่งนอยแล้วเมื่อไหร่เราจะเก่งถูกไหมคะ หนูก็เลยรู้สึกว่า หนูต้องสู้อ่ะเพราะว่าถ้าหนูรักตรงนี้จริงๆถ้าหนูอยากทำตรงนี้จริงๆหนูต้องสู้ไม่ใช่สู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นแต่สู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ความฝันของตัวเอง ใช่ค่ะ
เราเคยมีน้ำตากับอะไรพวกนี้ไหมหรือว่ากับคำว่าเด็กเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นคือสิ่งที่ เคยมีช่วงหนึ่งที่ไม่เข้าใจ
เออ
ก็ปรึกษากับเฮียค่ะ เรา เหมือนบางทีหนูอยากให้ทุกคนเขาเห็นบ้างว่า กว่าหนูจะได้แบบเนี้ย
มันไม่ได้มาง่ายๆ
กว่าหนูอะอย่างละครเวทีอย่างเงี้ยคือสิ่งที่ผ่านมายากที่สุด พี่บอยเขาก็เอ็นดูหนูมากเลยอะค่ะเขาไม่เคยแบบ อยากจะแบบ ชมให้ทุกคนฟังว่าแบบเอ้ยเราเก่งหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าการสอนของพี่บอยอะค่ะมันคือการสอนที่แบบ เขา พูดตรงๆ เอิญรับได้หรือเปล่า ถ้าเอิญรับได้เอิญต้องทำให้เห็นว่าเอิญทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอหนูโตมาแล้วแบบ มองกลับไปในตอนนั้นที่เราเคยเสียใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกขอบคุณพี่บอยในทุกวันนี้ที่ เขาเหมือนเป็นพ่อหนูจริงๆที่ทำให้หนูได้แบบนี้ได้ถึงทุกวันนี้เร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณโอกาสมากๆใช่ค่ะรู้สึกว่าเราก็พอออกไปทำงานข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเราเข้ากับคนได้ง่ายขึ้นเรามีความอดทนมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
ที่แกร่ง
โดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนเขาก็ชื่นชมอย่างเงี้ยก็ ต้องยกให้พี่บอยเลยค่ะที่ทำให้หนูแบบเป็นทุกวันนี้ได้ ใช่
โอเคขอบคุณครับเด้อ
ขอบคุณค่ะ
แต่หนูก็เก่งจริงนะ คุณเก่งจริงนะ
ได้แล้วเห็นไหมตัดผ่าน